หุ้นเด่นของเราเลยวันนี้นะครับ28 กันยาก็เป็น BBL นะครับก็มีตัวเลขคาดการณ์กำไรไตรมาส 3 นะครับออกมาโทษทีคาดไว้ประมาณสักแถว 11,000 ล้านแล้วกันนะครับกลมๆก็
ครับ
11,000 ล้านนะครับอาจจะชะลอนิดหน่อย Q on Q นะ 4% แต่ว่าโตแรง 41% year on year นะครับหลักๆที่เห็นกำไรแผ่ว
41%
QQ เนี่ยคือเขาจะมีรายการที่เป็น ตี fair value เครื่องมือทางการเงิน
ของ ครับ
ก็คือพวกบอนด์เนี่ยที่ ปีที่แล้วไตรมาสที่แล้วนะกำไรเยอะมากเพราะฉะนั้นพี่โอก็เลยไตรมาสนี้เลย
ใช่
conservative หน่อยคือไม่ได้ขาดทุนนะแต่ว่าให้กำไรลดลง
อาใช่
นะครับเราก็เลยอาจจะเห็นว่ากำไร BBL อาจจะอ่อน QQ แต่ว่า ไม่นับนะฮะต้องไปดูตัว กำไรก่อนสำรองเนาะ PPOP เนี่ย
ใช่ PPOP นั่นแหละ
จะยังโต 1.5% QQ แล้วก็ 15% year on year นะครับซึ่งถือว่ายังค่อนข้างแข็งแรง
อา ใช่
นะครับเรื่องของตัว NIM ขยายตัวตามดอกเบี้ยขาขึ้นอย่างที่พี่ปุ๋ยบอกนะครับแล้วก็ตัว NPL เนี่ย ไม่ได้เป็น concern
อืม
นะครับสำหรับตัว BBL เลยก่อนหน้านี้ก็ทยอยลดลงนะจากประมาณสัก
ครับใช่
3.8% ในไตรมาส 3 ปีที่แล้ว
ครับ
ไตรมาส 3 ปีนี้คาดว่าจะเหลือประมาณ
โอ้ ลงสวนทาง
3.4 ก็ทยอยลงมาเพราะว่าฐานลูกค้าเขาเป็น
อืม
corporate ขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
coverage ratio ต้องบอกว่า
สำรองสูงมาก
สูงสุดในกลุ่มเลยไหมครับพี่ปุ๋ย 300% น่ะ 300% coverage ratio
สุดแล้วในกลุ่มเนี้ยค่ะ
คือหนี้เสีย 100ตั้งไว้แล้ว300นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่า
ไม่ต้องห่วง
จะมีเหตุการณ์อะไรมาให้ตั้งแบบ
ไม่เป็นห่วง
ตั้งเยอะๆผิดปกติต้องบอกว่าตัดไปได้เลยนะครับ credit cost ลดลงด้วยนะก็คือ เขาเรียกว่าเป็นต้นทุนที่แบบคล้ายๆเป็นค่าเผื่อเนาะ
ต้นทุนการปล่อยสินเชื่อ ครับ
นะจาก145 basis point ลงมาเหลือ133เพราะฉะนั้นดูแล้ว สตรองมากนะในแง่ของผลการดำเนินงานนะครับว่าโอกาสที่จะผิดเพี้ยนจากสำรองที่จะแบบโอ้โหพุ่งขึ้นมาเนี่ยน้อย
โอ้แข็งแรงจริงๆ ครับ
นะครับแล้วก็กำไรทั้งปีปีนี้คาด 38,000 ล้านนะโต 29% ปีหน้าคาด 4.1 หมื่นล้านโต 8 ซึ่งพี่ปุ๋ยบอกเมื่อสักครู่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้รวมการขึ้นดอกเบี้ยอีก1ครั้ง นะครับในช่วงที่
ใช่
ใช่
ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็อาจจะเห็นตัวเลขที่ขยับขึ้นจาก
อืม
8% ไปเป็น Double Digit ได้
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ เรื่องของ valuation นะครับอันเนี้ยเป็นอันนึงที่ยังไงก็คิดว่าแบงค์น่าจะลงยากคือลงก็ไม่ได้ลงแบบว่า
ครับ
เละเทะมากมายอันนี้ยกเว้น SCB ไปอันนึงนะ <laughs> อันนั้นมันผิดปกติไปนิดนึงนะครับแต่เราจะเห็นว่าการพักตัวของแบงค์เนี่ยโดยเฉพาะแบงค์ที่แบบแข็งแรงอย่าง BBL KTB TTB เนี่ยเวลาพักจะไม่ได้พักน่ากลัวแล้วก็
ครับ โอ้
Price to book ตอนนี้เทรดแค่ 0.5เท่า
ครับ
นะครับในขณะที่ก่อนโควิดเนี่ย
โอ้
เกือบ1
ใช่ครับ
เราไม่ต้องเอากลับไปที่เดิมก็ได้นะครับขอแค่จาก 0.5 นะมาสัก 0.7 เนี่ยก็พอแล้วไม่ต้องกลับไป
อา
0.91 ก็ได้
แค่นี้ก็หรูนะ
จาก 0.6 ไปโทษทีจาก 0.5 ไป 0.7 เนี่ย ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย
โอ้โฮ 20
20-30%
ใช่ประมาณ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา roll over ไปใช้ราคาเป้าหมาย BBL ปีหน้าเนี่ยก็เชื่อว่า มันก็ต้อง200บวกๆนะ ถ้าเทียบกับเป้าปีนี้ของเราที่
ที่ 197
197 เนี่ยยังไงมันต้อง200บวกๆอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็ยังเป็น top pick สำหรับกลุ่มธนาคารนะครับราคาเป้าหมาย197แล้วก็ ราคาที่ย่อตัวลงมาก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ
ครับ